บทเรียนชีวิตฟิลิปปอยตอนที่ 15 ความห่วงใยที่อัครทูตมีต่อผู้เชื่อทั้งหลาย ข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปอยบทที่ 2 ข้อ 19 ถึงข้อ 30 ในฟิลิปปอยบทที่ 2 ข้อ 19 ถึงข้อ 30 เรามองเห็นความห่วงใยที่เปาโลมีต่อผู้เชื่อทั้งหลาย ทันทีที่เปาโลกล่าวว่าตัวท่านเป็นเครื่องบูชาดื่ม ซึ่งเทลงบนความเชื่อของผู้เชื่อทั้งหลาย ซึ่งเป็นทั้งเครื่องบูชาและการปรนนิบัติอย่างปุโรหิต เปาโลก็ได้กล่าวถึงการใช้ติโมเธียวและเอปาฟาโรดิโตซึ่งเป็นผู้ร่วมงานที่ใกล้ชิดกับท่านไปหาวิสุทธิชนที่อยู่ในเมืองฟิลิปปอย เราอาจสงสัยว่าเหตุใดเปาโลจึงหันมากล่าวถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์เช่นนี้ แต่ถ้าเราเข้าสู่ส่วนลึกที่อยู่ในพระคำตอนนี้ของหนังสือฟิลิปปอย เราจะเห็นว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์อย่างแน่นอน มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และเอาใจใส่ดูแลวิสุทธิชนทั้งหลาย ในข้อ 20 ถึง 21 เปาโลกล่าวว่า เพราะข้าพเจ้าไม่มีผู้ใดที่จะร่วมจิตเดียวกันกับข้าพเจ้า ในเรื่องการเอาใจใส่ต่อเรื่องของท่านอย่างแท้จริง เพราะว่าคนเหล่านั้นล้วนแต่แสวงหาในเรื่องราวของตนเอง ไม่แสวงหาในเรื่องราวของพระคริสต์เยซู ในสองข้อนี้เราพบถ้อยคำเป็นนัยที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า กระทั่งความห่วงใยที่เปาโลมีต่อผู้เชื่อ ก็ยังเป็นความห่วงใยในเรื่องราวของพระคริสต์และในประสบการณ์ที่แท้จริงซึ่งมีต่อพระคริสต์ นอกจากติโมเธียวแล้ว ไม่มีผู้ใดที่ร่วมจิตเดียวกันกับเปาโลอีก จิตของเปาโลนั้นห่วงใยถึงเรื่องราวของพระคริสต์ เรื่องราวของพระคริสต์คืออะไร เรื่องราวของพระคริสต์ก็คือคริสตจักรพร้อมด้วยวิสุทธิชนทั้งหลาย ในที่นี้ประเด็นสำคัญที่เรามองเห็นก็คือหากเราแสวงหาพระคริสต์แต่กลับไม่ส่งผลให้เราห่วงใยคริสตจักร การแสวงหาของเรานั้นย่อมผิดปกติหรือมีอคติ ในวันนี้มีคริสเตียนอยู่เป็นจำนวนมากที่แสวงหาการอยู่ฝ่ายวิญญาณ แต่พวกเขากลับไม่ห่วงใยคริสตจักรพร้อมกับวิสุทธิชนทั้งหลาย การแสวงหาฝ่ายวิญญาณเช่นนั้นไม่ปกติ ในวันนี้ท่านจะพบกลุ่มผู้เชื่อที่แสวงหาพระคริสต์อย่างแท้จริง โดยมีความห่วงใยคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลายได้ที่ไหน เราต้องตรวจสอบการแสวงหาพระคริสต์ของเรา โดยเทียบกับความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรตลอดจนวิสุทธิชนทั้งหลาย หลายคนปรารถนาที่จะอยู่ฝ่ายวิญญาณ บริสุทธิ์ หรือมีชัยชนะ ผู้ที่แสวงหาการอยู่ฝ่ายวิญญาณโดยปราศจากความห่วงใยคริสตจักร ย่อมมีการแสวงหาที่หลงทิศทางไปแล้ว การแสวงหาพระคริสต์อย่างปกติ ย่อมครอบคลุมถึงความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย ในหนังสือจดหมายฉบับนี้เปาโลไม่ได้กล่าวถึงประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ในลักษณะที่เป็นหลักธรรม แต่เขาเปิดเผยถึงประสบการณ์ที่แท้จริงซึ่งมีต่อพระคริสต์และการรับสุขพระคริสต์ทีละเล็กทีละน้อย โดยการกล่าวถึงเรื่องราวในทางปฏิบัติและสถานการณ์จริง ในข้อ 19 ถึงข้อ 30 เขาบ่งชี้ว่าประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ย่อมต้องครอบคลุมถึงความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย เราอาจมีทัศนคติว่าประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์นั้นเป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีคนอยู่ไม่มากนักที่ตระหนักว่าจริงๆแล้วการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และการรับสู่พระคริสต์ก็คือการเอาใจใส่ดูแลคริสตจักร และการเอาใจใส่ดูแลคริสตจักรก็คือการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และรับสู่พระองค์ โดยธรรมชาติแล้วเรามักมีแนวโน้มที่จะแยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน เราอาจคิดว่าเนื่องจากเรารับสู่พระคริสต์เราจึงไม่มีเวลาที่จะมาเอาใจใส่ดูแลคริสตจักร ไม่เช่นนั้นเราก็อาจคิดว่าเนื่องจากเรายุ่งอยู่กับการเอาใจใส่ดูแลคริสตจักรเราจึงไม่มีเวลาที่จะมารับสุขพระคริสต์ ในข้อ 19 ถึงข้อ 30 เราจำเป็นที่จะต้องมองเห็นว่าสองเรื่องนี้ก็คือเรื่องเดียวกัน ถ้าเรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และรับสุขพระองค์จริงๆก็ควรจะส่งผลให้เราห่วงใยคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย ในพระคำนั้นมีหลักการอยู่ว่าถ้าการแสวงหาพระคริสต์และประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์นั้นไม่ทำให้เราห่วงใยคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย การแสวงหาและประสบการณ์ของเราก็ผิดปกติ ประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์จะต้องมีเพื่อพระกายของพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าขณะที่เปาโลเป็นพยานว่าเขายินดีเป็นเครื่องบูชาดื่มที่ถูกเทลงบนความเชื่อของผู้เชื่ออยู่นั้น ในส่วนลึกของเปาโลก็ห่วงใยพวกเขา ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ เปาโลคล้ายกับจะพูดว่าข้าพเจ้าปรารถนาที่จะเป็นเครื่องบูชาดื่มที่ถูกเทลงบนความเชื่อของท่าน ซึ่งเป็นเครื่องบูชาและการปรนนิบัติอย่างปุโรหิต เนื่องจากข้าพเจ้าถูกจองจำอยู่จึงไม่อาจไปหาท่านได้ ถ้ามีอิสระที่จะทำเช่นนั้นได้ ข้าพเจ้าจะไปหาพวกท่านทันที ในเมื่อไปไม่ได้ ข้าพเจ้าก็จะใช้ติโมเธียวไป เพราะประสบการณ์ที่เขามีต่อพระคริสต์ได้ทำให้เขาเต็มด้วยความห่วงใยต่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากเน้นถึงประเด็นสำคัญนี้อีกหลายๆ ครั้งว่าประสบการณ์ที่แท้จริงซึ่งมีต่อพระคริสต์นั้นจะทำให้เราดูแลเอาใจใส่คริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย ข้าพเจ้ามักจะพูดอยู่บ่อยๆว่าถ้าเรามีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างดีในยามเช้า เราก็จะกระหายที่จะร่วมประชุมกับคริสตจักรในตอนเย็น นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บ่งชี้ว่าประสบการณ์ที่แท้จริงซึ่งมีต่อพระคริสต์นั้นย่อมหันเราไปสู่คริสตจักรและส่งผลให้เราดูแลเอาใจใส่วิสุทธิชนทั้งหลาย การดูแลเอาใจใส่คริสตจักรเพราะเรามีประสบการณ์ที่แท้จริงต่อพระคริสต์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเรียกกันว่างานศิษยาภิบาลซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปท่ามกลางคริสเตียนในวันนี้ การงานเช่นนั้นอาจทำให้ไขว้เขวไปจากการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์อย่างแท้จริงได้ แต่ความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรซึ่งเป็นผลมาจากประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์นั้นไม่ทำให้ไขว้เขวไปจากการรับสุขพระคริสต์ เนื่องจากงานศิษยาภิบาลแบบนั้นมักจะครอบงำไม่ให้ผู้คนได้รับสุขพระคริสต์ทุกวันนี้จึงมีศิษยาภิบาลอยู่มากมายที่ไม่มีเวลามารับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า ความห่วงใยที่เปาโลมีต่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลายนั้นมาจากประสบการณ์ที่เขามีต่อพระคริสต์ ความห่วงใยที่แท้จริงซึ่งมีต่อคริสตจักรนั้นย่อมมาจากประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์และการรับสุขพระคริสต์ แน่นอนว่าทั้งติโมเธียวและเอปาฟาโรดิโตล้วนมีอายุน้อยกว่าเปาโล ในข้อ 22 เปาโลกล่าวถึงติโมเธียวว่า แต่ท่านก็ทราบถึงหลักฐานที่ได้รับรองติโมเธียวว่าเขาได้ร่วมปฏิบัติด้วยกันกับข้าพเจ้าเพื่อกิตติคุณเหมือนอย่างบุตรปฏิบัติต่อบิดา ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าหลักฐานที่ได้รับรองนั้นหมายถึงคุณค่าที่ผ่านการรับรองหลักฐานที่พิสูจน์ว่าได้ผ่านการทดสอบแล้ว เราได้เห็นแล้วว่าในข้อ 20 เปาโลกล่าวว่าติโมเธียวเป็นผู้ที่ร่วมจิตเดียวกันกับเขา การที่ติโมเธียวร่วมจิตเดียวกันกับเปาโลก็คือเคล็ดลับของประสบการณ์ที่เขามีต่อพระคริสต์ ความจำเป็นที่จะต้องเป็นหนึ่งในจิต หนังสือฟีลิปปอยได้กล่าวถึงจิตของผู้เชื่อมากเป็นพิเศษ เราจำต้องมีจิตเดียวในการบากบั่นด้วยกันกับหลักความเชื่อแห่งกิตติคุณในวงเล็บบทที่1ข้อ27เราจำต้องเข้าสนิทในจิตคิดในสิ่งเดียวกันในวงเล็บบทที่2ข้อ2และเราต้องร่วมจิตเดียวกันในการเอาใจใส่ต่อเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ในวงเล็บข้อ20ถึง21ในการงานแห่งกิตติคุณในการสามัคคีธรรมท่ามกลางผู้เชื่อทั้งหลายและในเรื่องสิทธิประโยชน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจิตของเรามักจะเป็นปัญหาอยู่เสมอ ดังนั้นจิตของเราจึงต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความคิดซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่อยู่ในจิตในวงเล็บโรมบทที่12ข้อ2เพื่อเราจะได้มีจิตเดียวเข้าสนิทในจิตและร่วมจิตเดียวกันในการดำเนินชีวิตแห่งพระกาย ประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์คือกุญแจสำคัญที่อยู่ในหนังสือฟีลิปปอยและเคล็ดลับในการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ก็คือการเป็นหนึ่งในจิตหรือการเข้าสนิทในจิต เมื่อดูตามหนังสือเล่มนี้หากเราไม่เข้าสนิทในจิตประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์ก็ไม่อาจมุ่งหน้าต่อไปได้ หากเราเป็นหนึ่งกันแค่ในวิญญาณแต่ไม่เข้าสนิทในจิตเราก็ไม่อาจมุ่งหน้าต่อไปได้ในประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ การอยู่ในจิตแตกต่างกันอย่างมากกับการเป็นหนึ่งในจิตหรือการเข้าสนิทในจิต เคล็ดลับในการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์คือการเป็นหนึ่งในจิต ไม่ใช่การอยู่ในจิต คนที่มีความคิดไม่ลงรอยกันซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในจิตอย่างสิ้นเชิงนั้น ย่อมไม่อาจเป็นหนึ่งในจิตได้ คนที่ฝึกฝนความคิด อารมณ์ ความตั้งใจ ย่อมไม่เป็นหนึ่งในจิต หากเราจะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์เราก็ต้องเป็นหนึ่งกับผู้อื่นในจิต คือจะต้องร่วมจิตเดียวกันกับผู้อื่น เมื่อเราฝึกฝนความคิด อารมณ์ ความตั้งใจ เราก็เป็นคนที่เอกเทศ แต่ถ้าเราฝึกฝนวิญญาณของเรา เพื่อจะเป็นหนึ่งในจิต ความคิดของเราก็จะกระจ่างแจ้ง อารมณ์ของเราก็จะถูกควบคุมไว้ และความตั้งใจของเราก็จะถูกปรับแต่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงสามารถเป็นหนึ่งในจิตกับวิสุทธิชนอื่นๆได้ คำว่าร่วมจิตเดียวกัน ในวงเล็บ like soul บทที่2ข้อ20 เป็นศัพท์ที่พิเศษซึ่งถูกใช้ในข้อนี้เพียงแห่งเดียวเท่านั้นในพระคัมภีร์ ฉบับคิงเจมส์แปลศัพท์ในภาษากรีกคำนี้เป็นรวมความคิดเดียวกัน ความคิดเป็นส่วนสำคัญของจิตตามบริบทในที่นี้การร่วมจิตเดียวกัน ก็หมายถึงการร่วมความคิดเดียวกันเป็นสำคัญ หนังสือฟิลิปปอยก็กล่าวถึงความคิดของผู้เชื่อเอาไว้มากเป็นพิเศษ ในตอนต้นของบทที่2 เปาโลบอกให้เราคิดในสิ่งที่เหมือนกัน กระทั่งให้คิดในสิ่งเดียวนั้น กรณีนี้ได้บ่งชี้อย่างชัดเจนและหนักแน่นว่า การร่วมจิตเดียวกันก็คือการร่วมความคิดเดียวกัน การแปลในบางฉบับแปลศัพท์คำว่าร่วมจิตเดียวกันในภาษากรีกผิดไปอย่างสิ้นเชิง ฉบับมาตรฐานอเมริกันใหม่ในวงเล็บ NASB แปลเป็นวิญญาณที่คล้ายกัน นั่นเป็นการแปลที่แย่มาก จริงๆแล้วนั่นคือการเปลี่ยนถ้อยคำในพระคัมภีร์ การแปลเช่นนี้ได้ละเลยความแตกต่างที่สำคัญระหว่างวิญญาณกับจิต พระคัมภีร์ฉบับเดียวกันนี้ยังแปลคำว่าเข้าสนิทในจิตในบทที่2ข้อ2เลยเถิดไปเป็นเชื่อมติดกันในวิญญาณด้วย ในอดีตเราเน้นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าในการที่จะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์นั้น เราต้องรู้จักวิญญาณมนุษย์ของเรา เพราะเราจะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้ก็ในวิญญาณเท่านั้น บัดนี้เราต้องมีการมองเห็นที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งว่า ในการที่จะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์นั้น เรายังต้องเป็นหนึ่งในจิตด้วย การมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในวิญญาณของเรานั้น มีไว้สำหรับประสบการณ์ของเราในแบบปัจเจกชน และส่วนตัวเป็นสำคัญ แต่ประสบการณ์ส่วนตัวที่เรามีต่อพระคริสต์นั้น จะต้องส่งผลให้เราห่วงใยคริสตจักร ถ้าประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์ส่งผลให้เราห่วงใยคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลายแล้ว เราก็ไม่มีทางที่จะเป็นเอกเทศได้เลย แต่เราจะตระหนักถึงความจำเป็นของการเป็นกลุ่มชน ในการที่จะดูแลเอาใจใส่คริสตจักรนั้น เราจะต้องเป็นหนึ่งกับผู้อื่น มิฉะนั้นเรายิ่งห่วงใยคริสตจักร เราก็จะยิ่งก่อปัญหา พี่น้องคนหนึ่งอาจรับสุขพระคริสต์ในวิญญาณ และประสบการณ์นี้ได้ทำให้เขาห่วงใยคริสตจักร พี่น้องอีกคนหนึ่งก็ได้รับสุขพระคริสต์ในวิญญาณ แต่ความห่วงใยที่เขามีต่อคริสตจักรกลับแตกต่างกัน ความห่วงใยที่แตกต่างกันนี้จะก่อให้เกิดปัญหา ทางเดียวที่จะทำให้เราเป็นหนึ่งในเรื่องความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรนี้ ก็คือการร่วมจิตเดียวกัน และการเข้าสนิทในจิตนั่นเอง ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างถึงปัญหาที่เกิดจากการที่เหล่าผู้นำพาในคริสตจักรท้องถิ่นไม่ร่วมจิตเดียวกัน 40 กว่าปีก่อน ข้าพเจ้าต้องไปเยี่ยมคริสตจักรในท้องถิ่นหนึ่งในประเทศจีน เพื่อช่วยไกล่เกลี่ยความแตกต่างท่ามกลางผู้อาวุโส5 คนของที่นั่น ผู้อาวุโสแต่ละคนรักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง ทุกคนล้วนเฉลียวฉลาด เปิดเผย และตรงไปตรงมา ยิ่งไปกว่านั้น พี่น้องทั้ง5คนนี้ยังมีประสบการณ์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในวิญญาณด้วย ทว่าพวกเขาต่างคนต่างก็มีความห่วงใยต่อคริสตจักรที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์ก็คือเมื่อพวกเขามาประชุมผู้อาวุโส เขาก็ทะเลาะกัน เขาเหล่านั้นไม่ได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องฝ่ายโลก แต่ทะเลาะกันด้วยเรื่องของคริสตจักร ข้าพเจ้าได้รับเชิญไปยังท้องถิ่นนี้เป็นประจำทุก2 หรือ 3 เดือน เพื่อช่วยไกล่เกลี่ยให้พวกเขาคืนดีกัน และจัดการกับข้อแตกต่างทั้งหลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ปัญหาก็เกิดขึ้นอีก แม้เหล่าผู้อาวุโสในคริสตจักรนี้จะรักองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในวิญญาณ พวกเขาก็ไม่สามารถเป็นหนึ่งในจิตได้ ปัญหาระหว่างสามีกับภรรยาก็เกิดขึ้นจากการที่ทั้งสองได้เป็นหนึ่งในจิตเช่นเดียวกัน ในการรักองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีประสบการณ์ต่อพระองค์นั้น พวกเขาไม่มีปัญหาอะไร ทั้งสามีและภรรยาต่างก็มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในวิญญาณด้วยกันทั้งคู่ แต่เมื่อพวกเขาปรึกษากันถึงเรื่องบางอย่าง สามีกลับมีทัศนคติอย่างหนึ่ง ส่วนภรรยาก็มีทัศนคติอีกอย่างหนึ่ง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งสองคนมีจิตที่แตกต่างกัน แม้ในที่สุดภรรยาอาจยอมรับว่าสามีเป็นศีรษะ แล้วยอมคล้อยตามเขา แต่ภายในของเธอก็ยังไม่เห็นด้วยกับทัศนคติของเขา พวกเขาไม่ได้ร่วมจิตเดียวกันจริงๆ เมื่อเหล่าผู้อาวุโสในคริสตจักรท้องถิ่นพบว่าพวกเขาไม่เป็นหนึ่งในจิตแล้ว เขาควรจะทำอย่างไร ความสัมพันธ์ท่ามกลางเหล่าผู้อาวุโสนั้นไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยา มีผู้อาวุโสคนไหนที่เราถือได้ว่าเป็นศีรษะ ซึ่งผู้อาวุโสคนอื่นๆต้องนอบน้อม ไม่มีผู้ใดเป็นศีรษะ แม้เขาเหล่านั้นจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในวิญญาณ แต่พวกเขาก็อาจไม่เป็นหนึ่งในจิต การขาดความเป็นหนึ่งนี้เป็นรูรั่วที่ทำให้กลุ่มผู้อาวุโสในคริสตจักรอ่อนแอลง ผู้อาวุโสบางคนที่มีประสบการณ์มากหน่อยก็อาจจะไม่โต้แย้งแต่จะเงียบเฉย แต่การเงียบเฉยในลักษณะนี้ก็อาจเป็นการเล่นการเมือง จริงๆแล้วเขาอาจไม่ยอมเปิดออกและแสดงสิ่งที่อยู่ในจิตของเขาออกมา ในเมื่อผู้อาวุโสเหล่านี้ไม่เป็นหนึ่งในจิต พวกเขาจึงขาดความเป็นหนึ่งที่แท้จริงในการห่วงใยคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย พวกเขาพบว่าการเป็นหนึ่งในวิญญาณนั้นง่าย แต่การร่วมจิตเดียวกันนั้นไม่ง่ายเลย การร่วมจิตเดียวกัน แม้เปาโลจะมีผู้ร่วมงานอยู่หลายคน แต่มีเพียงติโมเธียวเท่านั้นที่เปาโลกล่าวได้ว่าเขาร่วมจิตเดียวกันกับเปาโล ในเรื่องของคริสตจักรทั้งหลายนั้น ติโมเธียวเป็นผู้เดียวซึ่งมีจิตที่เหมือนกันกับเปาโล ข้าพเจ้าให้ความล้ำค่าต่อวลีร่วมจิตเดียวกันที่เปาโลใช้ในบทที่2ข้อ20 วลีสั้นๆนี้ได้เปิดหน้าต่างให้เรามองเห็นเคล็ดลับที่เราจะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในแบบที่จะนำไปสู่ความห่วงใยที่แท้จริงซึ่งมีต่อคริสตจักรทั้งหลาย ข้าพเจ้าหวังว่าเราทุกคนจะรู้จักเคล็ดลับที่ล้ำค่านี้ เนื่องจากเปาโลและติโมเธียวร่วมจิตเดียวกัน ทั้งสองจึงสามารถมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้จนถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม ถ้าเรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์แค่ในวิญญาณของเรา แต่ไม่เป็นหนึ่งในจิตกับผู้อื่นที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า และแสวงหาพระองค์ เราก็จะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์อย่างจำกัด แม้เหล่าผู้ร่วมงานที่ไม่ร่วมจิตเดียวกันกับเปาโลนั้น สามารถที่จะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ได้ถึงระดับที่เปาโลกับติโมเธียวมีประสบการณ์ต่อพระองค์ ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าอ่านพบว่านอกจากติโมเธียวแล้ว ไม่มีผู้ใดที่ร่วมจิตเดียวกันกับเปาโลในการเอาใจใส่ต่อเรื่องราวของวิสุทธิชนในเมืองฟิลิปปอยอย่างแท้จริง ข้าพเจ้าก็รู้สึกตกใจมาก ไม่มีคนอื่นที่ห่วงใยคริสตจักรทั้งหลายจริงๆเลยหรือ อันที่จริงก็มีอยู่ แต่ความห่วงใยของพวกเขานั้นอยู่ในจิตที่ไม่เหมือนกันกับความห่วงใยของเปาโล จะช้าหรือเร็วเราทุกคนก็ต้องถูกทดสอบอย่างแน่นอนว่าเราเป็นหนึ่งในจิตกับพี่น้องผู้นำพา และกับผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเราหรือไม่ ถ้าท่านไม่ร่วมจิตเดียวกันกับพี่น้องผู้นำพา และผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักสถานการณ์ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรอย่างแท้จริง ประสบการณ์ที่ท่านมีต่อพระคริสต์ก็จะถูกขัดขวางจนไม่อาจมุ่งหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าท่านเป็นหนึ่งในจิตกับวิสุทธิชนเหล่านี้ ท่านก็จะได้รับการปกป้อง และท่านจะไม่มีปัญหาใดๆในการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ เอาจิตของเราเข้าเสี่ยง ในข้อ 25 เปาโลได้กล่าวถึงเอปาฟาโรดิโต โดยได้เรียกเขาว่า พี่น้องของข้าพเจ้าเป็นผู้ร่วมทำการ เป็นทหารด้วยกันกับข้าพเจ้า เปาโลยังได้บอกผู้เชื่อชาวฟิลิปปอยว่าเอปาฟาโรดิโตเป็นอัครทูตของพวกเขา คือเป็นผู้ที่ถูกใช้ออกไป โดยมีภารกิจที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนั้นยังเป็นผู้ปรนนิบัติอย่างปุโรหิตที่คอยดูแลความต้องการของเปาโลด้วย ผู้ปรนนิบัติอย่างปุโรหิตก็คือผู้ที่มีการปฏิบัติเหมือนการปฏิบัติของปุโรหิต ผู้เชื่อทุกคนในพันธสัญญาใหม่ล้วนเป็นปุโรหิตของพระเจ้าทั้งสิ้นในวงเล็บ1เปโตรบทที่2ข้อ9วิวรณ์บทที่1ข้อ6ดังนั้นการปฏิบัติทุกๆด้านที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นการปฏิบัติอย่างปุโรหิตหรือการปรนนิบัติอย่างปุโรหิตทั้งสิ้น ในวงเล็บฟิลิปปอยบทที่2ข้อ17ข้อ30ในข้อ30เปาโลได้ชี้ให้เห็นลักษณะที่โดดเด่นของเอปาฟาโรดิโต ในที่นี้เปาโลบอกเราว่าเพื่อการงานของพระคริสต์แล้วเอปาฟาโรดิโตเกือบจะตายเสียแล้วคือได้เสี่ยงชีวิตของตนเพื่อจะเสริมการปรนนิบัติที่ท่านมีต่อข้าพเจ้าซึ่งยังขาดอยู่นั้นให้สมบูรณ์ ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าเสี่ยงนั้นหมายถึงการเสี่ยงชีวิตโดยไม่คำนึงว่าจะเป็นหรือตายเหมือนการวางเดิมพันของพวกนักพนัน ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าชีวิตในข้อ30คือซูเคซึ่งแปลตามตรงคือจิต ดังนั้นการกล่าวว่าเอปาฟาโรดิโตเสี่ยงชีวิตของตนจึงหมายความว่าเขาเอาจิตของตนเข้าเสี่ยงนั่นเอง เอปาฟาโรดิโตเป็นคนที่ยินดีเสียสละจิตของตนเพื่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย การเสียสละจิตของตนนั้นถูกเปิดเผยไว้อย่างชัดเจนโดยองค์พระเยซูเจ้าในโยฮันบทที่10ข้อ11ซึ่งพระองค์ได้กล่าวถึงตัวของพระองค์เองว่า ในฐานะที่ทรงเป็นผู้เลี้ยงอันดีพระองค์ทรงพร้อมที่จะสละชีวิตฝ่ายจิตของพระองค์เองเพื่อเราได้รับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ในฟิลิปปอยบทที่2ข้อ19ถึงข้อ30เราเห็นประเด็นสำคัญ2ประการเกี่ยวกับจิต ประเด็นแรกคือเราต้องเป็นหนึ่งในจิต ส่วนประเด็นที่2คือเราต้องยอมเสียสละจิตหรือเอาจิตของเราเข้าเสี่ยง ทั้งสองสิ่งนี้ล้วนจำเป็นต่อการที่เราจะมีความห่วงใยที่แท้จริงต่อคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลาย ติโมเธียวเป็นผู้ที่ร่วมจิตเดียวกันส่วนเอปาฟาโรดิโตเป็นผู้ที่เอาจิตของตนเข้าเสี่ยง เราเองก็ควรเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งในจิตและยินดีที่จะเอาจิตของตนเข้าเสี่ยง เราควรต้องพร้อมที่จะเสียสละความคิดความตั้งใจและอารมณ์ของเราเพื่อจะเป็นหนึ่งกับผู้ร่วมงานทั้งหลายซึ่งเป็นที่รักของเรา การที่ผู้อาวุโสและผู้นำพาจะต้องเป็นผู้ที่ร่วมจิตเดียวกันและเอาจิตของตนเข้าเสี่ยงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จงเรียนรู้ที่จะเอาจิตของตนเข้าเสี่ยง เสียสละจิต และจ่ายราคาเพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักร แทนที่จะรักจิตของตน ถ้าผู้อาวุโสไม่มีจิตเช่นนี้ เขาก็ไม่เหมาะที่จะนำพาในท้องถิ่นนั้นๆได้ ถ้าเรารักองค์พระผู้เป็นเจ้า และรักคริสตจักร เราก็ควรมีประสบการณ์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในวิญญาณของเราก่อน จากนั้นก็ร่วมจิตเดียวกันในการมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์เพื่อการห่วงใยคริสตจักร ยิ่งกว่านั้นก็ยังพร้อมและยินดีที่จะเสียสละจิตของเราเพื่อวิสุทธิชนทั้งหลายด้วย ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ เราจำเป็นต้องมีวิสุทธิชนที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และรับสู่พระองค์ในวิญญาณ และยินดีที่จะมีความห่วงใยที่แท้จริงต่อคริสตจักร โดยการร่วมจิตเดียวกัน และยอมเสี่ยงชีวิตฝ่ายจิตของตน ถ้าเราเป็นหนึ่งทั้งในจิตและในวิญญาณ ประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์ก็จะบรรลุถึงจุดสูงสุด จบตอนที่ 15 ความห่วงใยที่อัครทูตมีต่อผู้เชื่อทั้งหลาย จากหนังสือบทเรียนชีวิตฟิลิปปอยโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ หรือต้องการมีส่วนในการมอบถวายเพื่องานบรรณกิจของห้องสมุด กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ Line @Gospel Bookroom